น้ำ
ออกมาแล้วใช้ได้แล้ว
เรื่องแบบ
อ่ะไม่ใช่เอาแว่นแว่นแว่นกันแดดมา
คุ้มได้หมด แต่ไงก็อาจารย์ไม่มาก็ยัง ยังคิดถึงกันอยู่ นี่ถาม
ตอนนั้นผมไปหาอาจารย์เก่งไปหา เขาบอกว่าที่อยู่อินเดียเนี่ย จะมาไหมเนี่ย
อ่ะเรียบร้อย จับพานสองคนนะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มแบบไม่มีเหตุผลสักหนึ่งวันนะครับนะเออโอเคครับ
ปล่อยมือครับปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือแล้วยกมือไหว้ครั้งหนึ่ง
พระพระจะหัวเราะแบบไม่มี
เออ
ถึงพระจะหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลยุ่งเลย
ขยับมาเลยขยับมาให้ตรงหน้าพระ ขยับมาให้ตรงหน้าพระ วางครับ ยกมือไหว้ครั้งหนึ่ง โอเค
องค์องค์ไหนรวยขอช่างภาพสักองค์
ไอ้เตรียมตัวรวยเนี่ยมันเตรียมยาก พระท่านน่ะไม่ได้สอนให้เตรียมตัวรวยอ่ะสอนให้เตรียมตัวตายอย่างเดียว
จะบอกกี่พระ
เตรียมตัวตายว่าทำยังไงมันจะตายให้คนบ่นถึง
ไม่ให้ตายไม่ให้ตาย
ครับคุยกับพระพระท่านไม่ได้บอกให้รวย อ๋อครับ ตามวัยครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบ้างนี้ครับ
เอาหลบกันนิดก่อนครับ
ไม่ใช่ร้านนู้น
อืมเดี๋ยว
เอาญาติครับ
เดี๋ยวต้องพูด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อิติโย
จังวุธาปจายโนจัตตา โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนาปิตกาตยานุภาเวเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอวมังคโลสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสิทธิพนังลาภังสุทิปัจยังสุขังพลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
กราบพระพร้อมๆกันนะครับสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หมอนครับหมอนครับ โอ้ข้างนอกเยอะเลย ขันหมากไม่ได้เข้าใช่ไหมเข้ายัง ยังยังครับ
แล้วอย่าลืมมาของดีแจกโยมนะ
ครับผมอันนี้นะมีของดี เดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนชุดอยู่พี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเจ้าสาวไปถ่ายให้เพื่อนบ้าง อ่าตอนนี้คันนี้เข้า อ่า อ่าเพื่อนผู้หญิงขยับหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ อ่าหนึ่งสองสามค้างไว้ก่อนนะอีกทีหนึ่งมองเจ้าสาวมองเจ้าสาวอ่าหนึ่งสอง อ่าเอ๊บนี่หนึ่งสองสามโอเคครับ
มากมาแล้วจ้า อ้าวพัดหนึ่งอย่าเล่นนี่ตั้งแถวหน้าขบวน คนหล่ออีกคนหล่อ ไม่หล่ออยู่แล้วโอ้ย มีตังจริงตังหนูนี่ หน้าสองหลังสาม
อ่ะแล้วเดี๋ยวไปยืนข้างพี่เขาหันหน้าออกไปทางถนนไป ไปถ่ายรูป
ไหนอ่ะรีบรีบ เอาอยู่ประจำที่ ไม่ไอ้ผม
แถวครบ ไอโฮ
อ้าวโหเลยลูกโห
เก้าเลยเหรอ เก้าใช่ไหมเก้าเลยเหรอ
อะไรดีถามอะไรดีอะ
ได้ครับ
วันนี้วันดีนะแม่ วันนี้วันนี้นะแม่ วันนี้วันดีนะแม่
เอาด้วยเปล่า
เอา
ประตูประตูนี้พิเศษครับ เล่นกับพี่แพทมาบ้านอยู่ข้างกันครับ เล่นมาตั้งแต่เกิดเล่นตั้งแต่เกิดนะ ประตูสุดท้ายแล้วด้วย ให้ให้คนละซองไม่ได้แล้วใช่ไหมเออเอา
เอาซองไปก่อน
เอาว่าไงว่าไง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วเห็นไหมเห็นประตูใหญ่ไหม
ซอง
คู่แรกครับคู่แรกคู่แรก คู่ว่าแรกอันไหนช้าง ช้างคู่แรก คู่เงินมาก่อน เอาเงินใช่ไหมเอามาครับ เอาเงินก่อนก่อนก็ว่าเอาเงินครับโอเคส่งครับส่งครับส่ง ส่งครับโอเคครับเชิญครับหลบหลบตรงนี้นะครับ ไปเดี๋ยวฮะไปเดี๋ยว ระวังครับโอเค เดี๋ยวไปวางต่อเลยครับ ได้เดี๋ยวฮะ ไปครับเดี๋ยว เชิญเลยครับ วางต่อเลยครับวางต่อเลยครับ ต่อเป็นคู่เลยครับต่อเป็นคู่เลยครับ หมดยังหมดยัง หมดแล้วครับครับ วางวาง ไปกันมัน ครับเชิญนะ
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกัน
นี่เอาไปเลยเนี่ยสี่คนสองเลย
เรื่องพาหนีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ไม่หามองหาอยู่
แก่ใจ พี่เป็นชายชาติควรหรือจาง
ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับเฒ่าแก่ผู้ใหญ่นายขันหมากนะครับทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้ความชื่นใจ กับพี่ที่นวลน้อง ประตูทองน้องอยู่ทางไหน
นะครับนายขันหมากพร้อมทั้งคุณพ่อคุณแม่
เข้าไปหา
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะครับ
บังพัดลมลูกบัง
ก็จะขอถามนะครับ เฒ่าแก่ผู้ใหญ่นายขันหมากนะครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวไว้เป็นเงินเป็นทองเท่าไหร่ครับ
กับที่ได้โยกขันหมากมา ที่แรกพี่คิดจะพาน้องหนีแต่
ล้านเก้าบาท
อีกทีก็
มีทอนไหม
พี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรัก
ฝ่ายเจ้าสาว
เรื่องพาหนี
ได้เรียก
ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพาหนี
ฝ่ายเจ้าบ่าว
ไม่เอาแล้วน้อง
จำนวนเงิน
มาลองคิดดู
ล้านบาท
สู่
ทอง
แก่ใจ
ทองเก้าบาทพร้อมด้วยแหวนเพชรอีกหนึ่ง
ควรหรือจางขยี้
หนึ่งล้านเก้าบาทเฒ่าแก่นายขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวได้จัดเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สินสอด
เรียบร้อยนะครับ
พี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่น
เล็กเล็กเล็กล่าเล็ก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 ล่ามาครับมาเร็ว
บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน อยากได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้
ให้ศีลให้พรด้วยนะ
โยกขันหมากมา
ผู้จัดการผู้จัดการเลยคนละอันคนละอันคนข้างล่างข้างล่างชักข้างล่าง ผูกโบข้างล่าง
เปิดเครื่องข้างล่าง
ผูกโบข้างล่างเวลาเปิดก็ให้ศีลให้พรคนละอันคนละอัน
ช้างช้าง
เออความยาว
นี่เรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเลยนะเปิดเลย
ให้เลยให้เลย
เสียงโหย ว่าขันหมากมาแล้วมาแล้วหรือครับคุณพี่น้องอยู่ทางนี้แต่งชุดสีฟ้า
เปิดเลยเปิดเลย
เห็นพี่น้องแทบตกตะลึงเพราะน้องนึกไม่ถึงว่าขันหมากจะมา เมื่อที่แรกจะชวนหนีไงพี่กลับว่าจีมาคิดร่วมวิวา ต้องอย่างนี้สิทูลหัวให้เขาลือกันทั่วไม่ต้องกลัวขายหน้า ที่ทำตามประเพณีสมกับศักดิ์ศรีคนเขาจะบูชา รักน้องพี่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ต้องสู้สินะ เรือล่มจมน้องคงไม่ไปไหนเสียหรอกนะพี่จ๋า จ่ายไปเถิดตัวของน้องประตูเงินประตูทองคอยอยู่ข้างหน้า
เชิญนะครับ
รีบจ่ายให้เสร็จไป
เชิญนะครับ
แล้วเตรียมตัวกราบไหว้แม่ยายพ่อตา
โอเคใจกันครับ เชิญนะ
แล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์แล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์นั่งประนมมือคอยรับน้ำสังหลังคอน เห็นพี่น้องแทบตกตะลึงเพราะน้องนึกไม่ถึงว่าขันหมากจะมา เมื่อที่แรกจะชวนหนีไงพี่กลับว่าจีมาคิดร่วมวิวาห์ต้องอย่างนี้สิทูลหัวให้เขาลือกันทั่วไม่ต้องกลัวขายหน้า ที่ทำตามประเพณีสมกับศักดิ์ศรีคนเขาจะบูชา รักน้องพี่ต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ต้องสู้สินะ เรือล่มจมน้องคงไม่ไปไหนเสียหรอกนะพี่จ๋า จ่ายไปเถิดตัวของน้องประตูเงินประตูทองคอยอยู่ข้างหน้า รีบจ่ายให้เสร็จไป แล้วเตรียมตัวกราบไหว้แม่ยายพ่อตา แล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์แล้วสองเราจะได้ร่วมวิวาห์นั่งประนมมือคอยรับ
แจกซองแล้วกัน เพื่อนเจ้าสาวเยอะ
มีมีแค่ มีเท่าไหร่เอามาให้หมดนั่นแหละ
เพื่อนเจ้าสาวเยอะ
เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่นับใหญ่ขาดทุน มีหน้าประตูอีก แจกประตูอีก
เชิญเชิญเจ้าบ่าวครับ
อ่าขนมาให้หมดนั่นแหละ บันไดละซองนับนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ้าวหกซองคนแรก
หนึ่งสอง
โหเหลือเยอะ
มันมีอีกมันมีอีก เอานับไป
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นับแปด
แปด
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ้ยเอาถึงห้องเลยเหรอ เฮ้ยเอาถึงห้องเลยเหรอ
สิบสี่สี่ค่ะ
ข้างละเจ็ดโอ้ กุญแจประตูอ่ะ กุญแจประตูใครถือ
ล็อกไว้เลยล็อกไว้เลย
เอากุญแจประตูด้วย
อยู่ที่แม่กุญแจอยู่ที่แม่
อ้าวกุญแจอยู่ที่แม่
เดินกลับลงไปอีก
เออ
ห้า
นับหนึ่งนับหนึ่งใหม่พี่เอกนับหนึ่งใหม่
หก หก
ตกเลข
เจ็ด
เลขเก้าน่าจะดีนะคะ
อ่า แถมให้ ใจปั้ม อ่ะ
บอกรักเพื่อนหนูก่อน บอกดังๆบอกดังๆด้วย ไม่งั้นจะสามไม่ได้
เฮ้ยเปิดแล้วจะไม่เปิด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บอกก่อน
เออรักน้องแพทนะครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
รักน้องแพทจังเลยครับ
รักแค่ไหนอ่ะ
รักคนเดียวตลอดไป
อ่ะล็อกประตูค่ะ กุญแจอยู่ที่แม่ พอยัง
อ้าว
อ่ะเอาเหลือซองเยอะอยู่
เอ้ย
ที่เหลือให้
เก้าเก้าต่อแล้ว
จบแล้วใช่ไหมเอาสร้อยมุกมากั้นต่อ
เออ
มีสร้อยโอเคค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เข้าไปได้ครับ
ต้องเคาะดิ
ขอก่อนไหมคะ
อ่า
เขาให้เข้าเปล่า
ให้เข้าที่ ต้องน่าจะสั่งน่าจะกั้นไว้ข้างใน
รับดอกไม้ด้วยจ้า
อุ้ยเหลือเยอะไม่ไม่ให้หมดเลยล่ะ
ที่เหลือที่เหลือของช่างภาพครับ
เอ๊ะ ไปแค่นี้เหรอครับไป
ก็ลง
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อยขอกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยกอดกันกอดกัน
ทำเวลาหน่อยทำเวลาหน่อย
คุณแม่นะครับ ปลูกถั่วปลูกงานะครับ ให้ศีลให้พรแก่คู่บ่าวสาวนะครับเรียนเชิญครับ
เชิญเลยครับโรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ แล้วก็อวยพรให้เงินทองงอกเงยนะครับ
ครับเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับ เออนั่งโต๊ะก็ได้นั่งโต๊ะก็ได้
ก็ได้ปวดขา
เออได้ได้ได้นั่งโต๊ะได้ ได้ ครับ
ไม่เป็นไรดูพิธีด้วยไง
เชิญครับ
แค่ไปไหนก็แค่นะ ก็จะแรกตามอยู่นะ ให้ว่องให้ว่อง มาเร็ว ให้ว่องให้ว่องอย่าช้าเวลาไม่คอย นะนะ นะ นี่รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะล้านเป็นล้านพันล้านร้อยล้าน
อยู่นี่ ขอให้มีความสุข มีเป็นเป็นแก่จริง
ถอยเร็ว
ตีแล้วนะครับ
ครับวีโก้ใครนะฮะสี่ห้าสี่หกขวางทางอยู่ครับ นิดนึงฮะขอหยับนิดนึง
ช้า
จะบ่ามือไม่ต้องสั่นนะครับนะอ่าโอเคยิ้มด้วยนะครับนะอ่ามองกล้องบ้างครับ มองกล้องบ้างโอเคครับหนึ่งสองสามอีกใบครับอ่า โอเคครับ
ไหว้ขอบคุณเจ้าบ่าวด้วยครับ
พี่ขยับเข้าไปข้างในอีกนิดนึง ขอบคุณครับ ครับพี่เอกอ่ะขอบคุณครับ
แล้วก็เจ้าบ่าว
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กราบปากที่ครั้งหนึ่งอ่า รับมือไหว้ด้วย
อาจจะบอกยกรับรับไหว้นะครับรับสวัสดีครับเออโอเคครับ
เวลากราบนะกราบพ่อกราบแม่นะครับให้กราบสามครั้ง ถ้ากราบญาติผู้ใหญ่ให้กราบหนึ่งครั้งนะครับ ช่วยกันจับ ถือดีนะ เมื่อส่งให้พ่อกับแม่แล้วนะครับพ่อแม่รับรับเสร็จแล้วก็ให้กราบได้สามครั้งนะครับ ถือดีๆนะครับ ถือดีๆนะครับ อย่าเข้าขึ้นทูเฟสนะครับกราบได้สามครั้ง
ครับคุณแม่ขอหนักๆนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปเก็บเลย